การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าการเงินของคนที่มาเจอคลิปนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไร เกี่ยวกับการเงิน ใบแรก คนที่มาเจอคลิปนี้ภาระรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างหนักอ่ะไหนมาดูซิใบต่อไป อืมแต่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงอืม เหมือนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ เรื่องการเงินเกิดขึ้นเหมือนประมาณว่าจะทำมาค้าขายดีขึ้นการเงินจะดีขึ้นด้วยธุรกิจการงานการค้าการขายขายง่ายขายดีขายคล่องกำไรดี เออดี อ่ะใบต่อไป เหมือนเงินคุณจะดีขึ้น จากงานที่คุณรักงานที่คุณทำแล้วมีความสุขงานที่เป็นงานที่ถนัดของคุณอาจจะเป็นงานเสริมงานอดิเรกอะไรก็ได้ค่ะมันอาจจะสามารถสร้างรายได้อีกช่องทางให้กับคุณได้หรืองานธุรกิจที่คุณทำอยู่อ่ะ มันก็จะเติบโตการเงินจะเริ่มหมุนเข้ามามากขึ้น อืม อัศวินเหรียญอืมจริงๆเงินคุณจะดีขึ้นเหมือน เหมือนการเงินของคุณช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงแบบหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเออเหมือนประมาณเนี้ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเครียดกับภาระ ที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเครียดว่าแบบจะทำได้ไหมงานฉันจะเป็นยังไงจะทำได้หรือเปล่าแต่ในไพ่ตัวนี้เขาบอกว่าคุณจะทำได้ตามกำหนดที่คุณต้องการนะคุณจะจัดการกับปัญหาเรื่องภาระหนี้สินอะไรเงี้ยได้ทันเวลาอืม ดีมาก อีกใบหนึ่ง อืมเหมือนคล้ายๆว่าคุณน่ะเดินออกจากปัญหา ไม่ว่าจะด้วยการเงิน ชีวิตส่วนตัวหรือความผิดหวังอะไรที่คุณเคยเจอมาเหมือนคุณแบบอาจจะเพิ่งแบบว่าเออช่างแม่งวะช่างเถอะอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนคุณจะช่างและช่างมันและอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปสนใจใส่ใจแล้วก็เหมือนมุ่งหน้าในการแบบทำมาหากินดีกว่าเออโฟกัสที่ตัวเองที่ครอบครัว อืมประมาณนั้น เดี๋ยวใบสุดท้ายขอให้อีกหนึ่งใบ หืม เนี่ยเห็นไหมพอคุณแบบเหมือนประมาณว่าคุณแบบช่างละไม่เอาอะไรละช่างมันแล้วกับปัญหาอะไรทั้งหลายอะ่ะเหมือนตอนนี้คุณมีไฟในการที่จะลงมือทำ ทำธุรกิจทำงานทำอะไรของคุณอะเออที่มันจะก่อให้เกิดเงินอะ คุณจะแบบมีไฟมุ่งหน้าที่จะทำแบบไม่สนใจอะไรและอะไรที่ผ่านมาหรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นที่คุณไม่สามารถแก้ไขควบคุมได้คุณก็ปล่อยละช่างแม่งวะอะไรอย่างเงี้ยเออ เนี่ยแล้วคุณก็จะแบบเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นใจและมีไฟในการทำในสิ่งสิ่งนี้ด้วยแล้วมันจะทำให้คุณเกิดผลประโยชน์ด้านการเงินขึ้นมา เนี่ย มันเป็นผลประโยชน์ด้านการเงินที่คุณได้ลงมือลงแรงลงทุนทำมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมาก แล้วมันจะมีเงินเข้ามาอาจบางคนอาจจะหลากหลายช่องทางหรืออาจจะมาจากงานอดิเรกของคุณแล้วทำให้มันมีผลประโยชน์ด้านการเงินของคุณขึ้นมาได้ ดีมากเลยค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคมีลาภไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่สุจริตและไม่คิดร้ายต่อใครไม่เบียดเบียนใครทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี และทุกอย่างก็จะดีเองค่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ